ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีคุณป้าทั้งสองก่อนเลยนะครับ ขออนุญาตถามชื่อของคุณป้าก่อนเลยได้ไหมครับชื่ออะไรกันบ้าง ตอนแรก มีความรู้สึกยังไงครับกับสายตาของผู้คนที่บางทีอาจจะมองมาแล้วไม่เป็นมิตรสักเท่าไหร่หรือว่าอาจจะไม่ใช่สายตาที่ดีนักสำหรับ ผมจะพูดคือมีคนมองในทัศนคติที่ไม่ดีบ้างไหมครับ
มีค่ะ
ก็มีค่ะ
แล้วคุณป้ารู้สึกยังไงกับสายตาเหล่านั้นครับ
ก็น้อยใจ
ก็
น้อยใจนะครับ
จ้ะ
แต่ว่าก็ต้องอดทน
ต้องอดทน
ก็ต้องมีใครที่ เห็นคุณป้ากำลังกวาดอยู่ข้างๆแล้วอยู่ดีก็มาทิ้งขยะอยู่ตรงข้างๆเลยไหมครับ
บางคนก็
มีโยนทิ้งบุ
บางคน
ขี้บุหรี่อะ
ที่บุหรี่เหรอครับ
บางคนก็ขอโทษขอฝากบางคนก็
อ๋อแต่ก็ยัง
โยน มีต่างคนไม่เหมือนกันบางคนก็ยกมือไหว้ขอทิ้งขยะเลยนะคะ พูดจาดีๆเราก็ปลื้มใจ
ก็ยังมีคนดีอยู่ในสังคมบ้างใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะ
แล้วคุณป้าสมมุติถ้าคุณป้าพูดได้คุณป้าอยากพูดอะไรกับสังคมบ้างไหมครับว่าให้ทำอะไรหรือว่าให้เปลี่ยนพฤติกรรมยังไงบ้าง
ก็อยากจะให้เขาทิ้งขยะให้ตรงที่ทิ้งที่มีถัง อย่างเงี้ยไม่อยากให้ไปวางตามตู้โทรศัพท์
ตามป้ายรถเมล์
ตามป้ายรถเมล์อย่างเงี้ย
ตามไป
หรือไม่ก็ดูดบุหรี่เสร็จแล้วก็ทิ้งลงพื้น
ไม่อยาก ทิ้งลงพื้นอย่างเงี้ยไม่อยากจะให้ทิ้งอยากจะให้ไปทิ้งที่เป็น ที่ทิ้งของ
อ๋อ ที่กทม.จัดไว้ให้
ก ทมจัดไว้ให้
ป้าครับแล้วตอนนี้ ได้ทำมานานขนาดนี้แล้วครับคุณป้าภูมิใจกับอาชีพนี้ไหมครับ
ภูมิใจจ้ะ
ภูมิใจ
เหตุผลของความภูมิใจคุณป้าช่วยบอกได้ไหมครับ
ก็มันก็เหมือนกับว่าเราทำงานไปด้วย แต่เราก็ได้
ทำ
ทำความดีเพื่อสังคม
อืม ทำให้
ทำให้บ้านเมืองสะอาด
บ้านเมืองสะอาด
ทำให้บ้านเมืองสะอาดเป็นการเสียสละเพื่อส่วนรวมใช่ไหมครับ
ใช
ด้วยแล้วก็ได้ทำงานด้วย
่ แล้วก็ได้ทำงานด้วย
คุณป้ารู้สึกดีๆอะไรบ้างไหมครับที่ได้เสียสละเพื่อส่วนรวมมันรู้สึกยิ่งใหญ่หรือว่ารู้สึก มันแน่นในอกอะไรอย่างนี้ไหมครับ
มันก็มีบ้างอะ แต่ว่ามันก็ต้องอดทน
คืองานของคุณป้าเหมือนการปิดทองหลังพระเลยอะครับคือบ้านเมืองสะอาดบ้านเมืองสวยเพราะมือเราแต่ว่าไม่มีใครเห็นความดีสักเท่าไหร่
จ้ะ
คุณป้ารู้สึกยังไงกับมันครับ
ไม่ บางทีก็น้อยใจ แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่า เหมือนกับเวลานึกถึงที่ในหลวงท่านพูดอะ ท่านดำริว่า เหมือนอะไรนะ คนเราทำความดี เหมือนกับที่น้องพูดว่าปิดทองหลังพระ อย่างเงี้ย ถึงแบบใครไม่เห็น แต่ว่าพระท่านก็เห็น
ใช
ก็เห็น
ท่านก็
่
เราก็รู้ด้วยตัวของเรา
เห็น ใช่ แล้วเรา
ใช่
ตัวเราก็รู้ด้วยว่า เราทำดีแล้ว อะไรประมาณเนี้ย
แล้วสำหรับคุณป้าแล้วป้าคิดว่าทุกๆอาชีพทุกๆคนมีความเท่าเทียมกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วการที่มีคนมองว่าอาชีพบางอาชีพไม่เท่าเทียมกับอาชีพคนอื่นคุณป้าว่ายังไงบ้างครับ
อืม คนมองเหรอคะ
ใช่ครับเวลาเขามองว่ามันไม่เท่ากันเขา คุณป้าคิดว่ายังไงบ้างครับที่เขาเป็นคนมองแบบนั้น
เราก็ไม่ทำให้เขาเข้าใจเหมือนว่าเราก็ทำให้เขาเข้าใจไม่ได้อะเหมือนคนเราเหมือนว่า
บางคน
ไม่เหมือนกันใช่
มันไม่เหมือน
ใช
ไหมครับ
กัน่เราอธิบายให้คนแบบบางคนอาจเข้าใจ
บางคนอาจไม่เข้าใจ
บางคนอาจไม่เข้าใจ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็เป็นคนเหมือนกันใช่ไหมครับมีความ
ใช่
ค่ะ
เท่าเทียมกันแล้วก็
ใช่
ค่ะ
มีความต้องการเหมือนกันแล้วก็มีความดีอยากทำเพื่อสังคม
ใช่ ใช่
แล้วก็มีเป็นคนดีได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่
ใครจะรู้ว่าคนที่ทำงานดีๆก็อาจจะมีด้านไม่ดีไม่ดีอยู่ข้างในซ่อนอยู่ก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณป้าทั้งสองมากเลยนะครับที่กรุณามาช่วยตอบคำถามของผมในวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณครับ
จ้ะ
ถึงแม้ว่าอาชีพของป้าเสริมสวยและป้าบุษกร จะเป็นเพียงอาชีพที่หลายๆคนมองข้าม แต่ป้าเสริมสวยและป้าบุษกรก็ได้ทำความดีเพื่อสังคม และป้าทั้งสองก็คือเบื้องหลังความสวยงามของบ้านเมืองเราครับ